ขึ้นแล้วครับ ตู้ลำโพงขึ้นแล้วนะครับ ตู้ลำโพง ด้านขวา ของผู้ชมนะครับ ด้านซ้ายของเวทีนะครับ มาดูกันเต็มๆครับ ตู้ลำโพงมีอะไรบ้างครับ เสียงดังประทับใจนะครับ นี่ครับตู้ลำโพงครับ ขึ้นแล้วครับด้านนี้นะครับ มาดูนะครับ ด้านล่างมีทั้งหมด 12 ตู้ครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนดูเอานะครับว่ามีอะไรครับ นี่ครับเวทีครับ เวทีนะครับ เวทีนะครับ มาดูเวทีเรานะครับ หันมาทางนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ มานั่งคอยแล้วนะครับ เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่มานั่งคอยแล้วครับ ศาสตร์อายะคือเก้าแล้วครับ มาแล้วครับ ไฟครับ ไฟหน้าเวทีที่ส่องเข้าเวทีนะครับ ติดตั้งแล้วครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ด้านขวาของเวที กำลังติดตั้งครับ นี่ครับเวทีนะครับ จอนะครับขึ้นไปเตรียมพร้อมแล้วฮะ จอขึ้นไปเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ชมกันนะครับ ชมกันนะครับ จอนะครับลำเลียงขึ้นไปนะจอ ก็ลำเลียงขึ้นไปนะครับ สายมาเป็นลังๆนี่นะครับ นี่ครับ หัวหน้าประดับหัวหน้าจออยู่นี่นะยืนข้างหลัง ไปใช้สตับนะครับ นี่ครับหางขึ้นไปแล้วครับ หามขึ้นไปอีกแล้วครับ เหลือชุดจะชุดสุดท้ายแล้วนะครับขึ้นนะครับ ชุดประดับเวทีก็ประดับไปนะครับ จอก็หามขึ้นไปครับ <coughs> ลำเลียงขึ้นมา ด้านล่าง แดนเซอร์ก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ลิฟต์พร้อมครับ ลิฟต์ฝั่งนี้พร้อมครับ ลิฟต์ตัวกลางพร้อมกับ นี่ครับขนมาแล้วนะ นี่ประดับครับดึงออกมาแล้วนะประดับ ดึงออกมาแล้วนะครับ อ้าว มาปูเพิ่มเติมแล้วนะครับ มาปูเพิ่มเติม มาดู
ไอ้ที่ฮอดเด็กฮอดใส่นี่
ไม่ใหญ่ฮอดเนี่ย ที่มีฟอหน้ามาอีก
มาสิยื่นมาผีบ่
เออยื่นมาอีก
มาฮอดใส่บัด
เนี่ยถามเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยว เจ้าเขาสิเงียบเจ้าเด้อเจ้าอยู่สายลาเจ้าปูยัง
ผู้หัน ว่ากะลายาว่า ยื่นมาหีจะผีบ่
ยืนครับ มียื่นมาอีก
ยื่นมาผีสิพ่อกะลายาว่าฮอดใส่สิเลยก่อน
เจ้าถามเพิ่นเด้อถามเพิ่นเนี่ยถามเพิ่นเนี่ยนี่เนี่ย ใครก็ฮู้เบิดอ่ะ มาถามเพิ่นเนี่ย มาคอยสิพามาถาม หัวหน้าประดับ เนี่ยเพิ่นที่ถามว่าเวทียื่นมาถึงไหน
หาที่เขียวคุณบอก
ฮอดพาครับ แงนคอเบิ้งครับธรรมาตรงเนี้ย มาเบิ้งครับ เวที ฮอดใสนะครับ มาเบิ้งครับเฮาที่ทายให้เบิ้ง ว่า ลำโพงสิขึ้นยังใสนะครับ เบิ่งกันสัดๆเด้อครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับรถลำโพงขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วนะครับ ใกล้จะตั้งตรงแล้วนะครับ ใกล้ที่ตั้งตรงแล้วครับ เปิดฝายังใสมาเบิ้งครับ เบิ้งครับ เห็นบ่ครับ เปิดออกมาแล้วครับ เป็นสี่แผงมี12โต๊ะเด้อครับอันเนี้ย ด้านบนเด้อครับ เรียบร้อย ต่อสาย คำลาง เบิ้งเด้อครับคำข้างล่าง สองด้านนะสองด้านครับ คำขึ้น
ทำตีไหม
คำตีนไว้ครับ ต้องล็อกไว้นะครับ ไม่ล็อกเดี๋ยวมันขยับเด้อครับ ด้านนี้ล็อกเสร็จแล้วนะครับ นี่ล็อกกำลังล็อกครับ ด้านนี้ก็สาดมาอย่างเงี้ยอีก เมื่อยบ่ครับ บ่เมื่อย <laughs> บ่เมื่อยดิ เมื่อยบ่
มันก็เมื่อยอยู่แล้วครับ
เสร็จแล้วดิหน้าที่เจ้าเสร็จยังแผนกยัง
ยัง เหลือไฟครับผม
โอ้เหลือไฟโอ้ไฟที่หลังเขา <laughs> มืด
แล้ว
ไฟที่หลังเขานะครับ เขาแล้ว นั่งคอยเพิ่นก่อน มาอีกครับเสือ หน้าเต็มแล้วครับ ถึงมิกแล้วครับ ถึงฟอหน้าแล้วครับ มานั่งคอยแล้วครับ สาดไม้แล้วครับ
ข้างในมันเต็มแล้วนะ
พุ่นทางพุ่นกับมาอีกครับ อาญาแล้วครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ